คุณอานนท์ เสียงอะไรอ่ะไปดูเร็ว คุณอานนท์คุณอานนท์อย่าทำแบบนี้
ไม่ปล่อยบอกให้ปล่อย
อย่าทำ
ปล่อย ปล่อย บอกให้ปล่อย
ปล่อยคุณพ่อ
ผมขอนะครับคุณพ่อ อย่าทำแบบนี้พวกเราทุกคนรักพ่อนะครับ
ระพินระพิน เกิดอะไรขึ้น
คุณลุงของแกสิ กำลังจะฆ่าตัวตายด้วยปืนกระบอกนี้
พ่อ พ่ออย่าทำแบบนี้ เรารักพ่อ พวกเราทุกคนรักพ่อนะคะ หมดเลยนะคะ
งั้นคุณพ่อพักผ่อนนะคะ
คุณพ่อคะ พิมมีเรื่องจะคุยกับคุณพ่อค่ะ
เรื่องอะไรเหรอลูก
พิมตัดสินใจแล้วนะคะ พิมจะแต่งงานกับนายเนวินตามที่คุณพ่อต้องการค่ะ
พี่พิมพ์
พิมพ์ไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม
พิมพูดจริงค่ะ
โกรธพ่อหรือเปล่า
ไม่ค่ะ พิมยินดีทำเพื่อคุณพ่อ แล้วก็เพื่อครอบครัวของเรานะคะ
พิมขอบใจนะลูก แม่ขอบใจมาก
ทำไมพี่พิมพ์ถึงตัดสินใจรวดเร็วแบบนี้ล่ะคะ หรือว่าตอนที่ไปซื้อของนายเนวินขู่อะไรพี่หรือเปล่า
ไม่มีใครขู่พี่ได้หรอก
แต่พี่ไม่ได้รักนายเนวิน
มันไม่มีทางเลือกแล้วบัว นี่อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน
พี่พิมพ์
ไม่เป็นไร อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของพี่ก็ได้
พิมพ์ พี่ได้ยินแม่บอกว่าพิมพ์จะยอมแต่งงานกับนายเนวิน
ค่ะเฮีย
ทำไมพิมพ์ทำแบบนี้
ไม่เอาหน้าแสนคำ ยิ้มหน่อยเถอะ เฮียก็ด้วย น้องสาวจะแต่งงานทั้งทียินดีกับน้องหน่อยสิ ยิ้มเถอะนะเฮีย ยิ้ม